เอาแล้ว เอาละสิละ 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 เอาละสิ บุญส่งสุดยอดเลยอ่ะ แน่นอนมากเลย โอ้โห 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 ว้าว ไม่เอาแล้วอ่ะ สู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม วันนี้ทีมงานของเรามาอยู่ที่อำเภอประทาย จังหวัดโคราช หรือนครราชสีมานะครับ อยู่ที่บ้านหนองบัวนาคนะครับ ช่วงเช้าๆ ก่อนแห่เราก็มารอเพื่อน ไอ้เจ้าอ้วนกำลังมานะครับ สาวขันเงินเราก็มาแต่เช้าแล้ว นี่มาสามเชือกทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เซ่นไหว้ประกำครับ ก่อนแห่ครับ เรามาพักก่อน เดี๋ยวจะค่อยเอาไปเครื่องเซ่นออกมาเซ่นไหว้พระครูประกำนะครับ นี่ครับ ช่วงเวลาก่อนแห่เราก็จะเอามาผูกกินอาหารตามธรรมชาตินะครับ จะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สาวขันเงินอยู่ไหนหนอ ควานลิงเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ต้องเดินหาก่อนนะครับ จ๊ะเอ๋ โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว สาวขันเงินของเรามาแล้ว นี่ไงครับ โอ้ อยู่กลางแดดเลยเหรอ ช่วงเช้ายังไม่มีแดดครับ เราผูกกินแดดๆก่อนนะครับ ที่โล่งก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็เอาเข้าร่ม ของโปรดนะครับ กอไผ่ครับ สาวขันเงินของเรา กินกอไผ่ ตามไปดูอีกเชือกครับ นี่อีกเชือกหนึ่งครับ เด็กชายภูผาอยู่ฝั่งนู้นนะครับคนละฝั่งแม่น้ำนะครับ อีกเชือกหนึ่งก็ ขุนเงินครับนู่นไปอยู่ในร่มไม้แล้วนะครับขุนเงิน สงสัยจะเอาไม้ ตัดไม้ให้กินเหมือนภูผาครับผม ไม่ทอนไม่ถึกครับผม คือว่าไม่บอก มะรุมช้างนะครับ นี่ภูผานี่ไม่ค่อยกินเลยนี่เล่นอย่างเดียวเลยนี่ ได้ยินเสียงแว่วๆใครมานี่ โอ้โห โอ้โห ของแท้ครับผม นี่ ของแท้เลยนะครับ คู่ปรับควาญหลายเอง ดูครับได้ยินเสียงควาญหลาย โอ้โหได้ยินเสียงควาญหลายนะครับ จ้องแล้วนะครับได้ยินเสียงควาญหลายจ้องเลยนะครับ คู่อริเก่านะครับเนี่ย ดูครับควาญหลายไม่กล้าเดินผ่านไปครับดูครับออกมาลัดแล้วนะครับ ของแท้ จำผมได้จริงๆนะครับโอ้โหไม่เคยถูกโฉลกกันสักทีเลยนะครับเนี่ย แค่ได้ยินเสียงนะครับเนี่ยมาเลย จริงๆเลยบุญส่ง เมื่อไหร่เราจะเข้ากันได้เนี่ยไอ้บุญส่ง เลี้ยงมาแต่เล็กๆแล้วก็ไม่จำเราสักทีเราก็ไม่เคยตี ส่งเลยส่ง ของแท้นะครับ นี่ครับ คำหมื่นก็มาแล้วนะครับ ทั้งหมด6เชือกนะครับ ดูครับ สุดยอดสุดยอด แผนการของเขาล่ะครับ ไอ้จับปัด ฉายาจับปัด ตั้งแต่เล็กๆ ดูนักเลง ลองกันสักตั้งไหมสักตั้งไหม ไฟกันไหมเราไฟกันไหม ไฟกันไหมเราอ่ะ ดูครับแผนครับแผนเขาดีมากนะครับ หลอกล่อตอนนี้กำลังหลอกล่อควาญหลายนะครับ ดูครับเฉย รอจังหวะนะครับเหมาะๆนะครับ แผนการของเขานี่สุดยอดมาก วันนี้ควาญหลายนี่แย่แล้วนะครับมาเจอนักเลงนะครับ เจอคู่ปรับเก่า ไปไหนก็ไม่ได้ว่าจะเดินไปหาเพื่อนก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาลัดทางไว้เรียบร้อยแล้ว เด็กชายบุญส่งลัดทางของเราไว้แล้ว ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ หล่อเหมือนเดิมครับ ชายบุญส่ง จะไปทางไหนดีครับ ดูครับต้อนครับ ดูเขาต้อนครับ ดูวิธี ทำดูแผนการของเขานะ สุดยอดมาก นะ ฉลาดหลักแหลมมากครับ พลายบุญส่งนี่ แน่นอน ดูสาวขันเงินครับก็จ้องมาหาน้องนะครับ หาลูกเลี้ยงเขา แต่ก่อนสาวขันเงิน รักมากนะครับพลายบุญส่งนี่ นะครับอยู่ตรงกันแล้วครับเห็นไหมครับดูครับ อยากจะมาหาบุญส่งมากครับ เพราะว่าเคยเลี้ยงนะครับ สาวขันเงินเคยเลี้ยงบุญส่งมา บ้านหลายก็เคยเลี้ยงบุญส่งนะครับเคยเอากินน้ำเคยเลี้ยงเคยอะไร แต่ทำไม ไม่ถูกโฉลกกันเลยครับ พอโตมานี่โอ้โห ไม่รับควาญหลายเลยสักที นะครับ ทำไงดีอ่ะ ทีมงานของเราก็มาครบกันแล้วนะครับ นี่เรารอเส้นนะครับ เส้นไหว้พระครูประกำนะครับ ดูฮะ ดูฮะ ดูครับ เจอนักเลงเจอคู่ปรับเก่า เราก็ต้องถอยดิครับสู้ไม่ไหวเราก็ต้องถอยดิครับดูครับดูครับดูครับ ดูการวิธีการหลอกล่อนะครับล่อให้ควาญหลายเข้าไปครับ ขอโทษทีนะครับควาญหลายไม่หลงกลนะครับ ควาญหลายก็เป็นมวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวครับเอาแล้วเอาละเซละเอาละเซละเอาละเซละเอาละเซ บุญส่งสุดยอดเลยอ่ะ แน่นอนมากเลยโอ้โห โอ้โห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  ว้าว ไม่เอาแล้วอ่ะสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาจริงนะครับไม่ทำเล่นนะครับ บุญส่งนี่ โอ้โหสุดยอด ของแท้ ว้าว เฮ้ย ไปได้ไงอ่ะ เราจะไปได้ไงอ่ะ พายบุญส่งเอาจริงอย่างขนาดเนี้ยไปไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวอะเดี๋ยวอะ ไฟกันไหมไฟกันไหมเราอ่ะ บุญส่งบอกว่าแน่จริงก็เข้ามาเลย แน่จริงก็มาเลย แน่จริงก็มาเลยแน่จริงก็มาเลย นะฮะ ดูอาการจะเป็นยังไงอีกต่อไป ดูครับดูครับโอ้โห โอ้โห ของแท้เลยครับผม เบาได้ก็เบานะครับบุญส่งเบาได้ก็เบานะครับ เบาได้ก็เบานะครับ เดี๋ยวเราคอยไปดูคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนคลิปนี้ ควาญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ